สวัสดีครับพี่น้อง อีกรอบหนึ่งครับ อัปเดตสถานการณ์นะครับ ตอนนี้ มาแล้วครับมาแล้ว <coughs> นี่ครับพี่น้อง ของใหม่ครับ โอ้ของใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย อ๋อดิสโตนเหมือนเดิม ครับ
เดี๋ยวขึ้นมาเอาไว้ล่างแล้ว
เดี๋ยวผมเอาขึ้นกัน
นี่ไปไหนแล้วไปนอก
เอาไปนอกกันเดี๋ยวยังไงลง
เปลี่ยนละ
นอกไหน
นี่ครับพี่น้อง
จับ
อ่อนโจ้
ร่วมเดียวบาททุก สร้างหมด
ไปสั่ง อย่างนอก อย่างนอก
อย่างในตัวพอ950ไหมโอ้ยอย่างนอกเสร็จแล้ว950ซื้อเปลี่ยนแมมปีละ5 7พุ่นแล้ว แม่นมากอ่ะ
แต่ว่าไปลอยน้ำอ่ะ
แต่ยังไง
ไปเลยลอยน้ำอ่ะ
เอาไปร้อยน้ำมาผมไม่ได้ปลาไปให้ดิ
เดี๋ยวเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถด้วย
หัวกลมก็เอามาอยู่เลยล่ะหัวกลมเยอะๆเลย
เอาพี่น้องนี่ครับของใหม่ครับ ของใหม่ใส่อะไรกว่าเดิมนะครับ โอ้
ไม่ทีนี้เลย
เอาเมีย เมียเมีย
รับครับพี่น้อง
เออ นั่งเตี่ย
นั่งเรื่องนานรถไหม
เออ แม่เราหิวน้ำอย่างนี้ว่าน้ำหยอดดังแล้วนะ
ฐานเนี่ยมีหลักฐานเนี่ย
เอาลงมาแล้วทีเริ่ม
มีอยู่หลักฐานน่ะส่งไปแล้วส่งไปศาลตัดสินแล้ว
เห็นมั้ย
อาปากก็บอย
อ่ะ เปิดดักเปิดดัก ไอ้เหี้ยเปิดดักรถเปิดดัก
เอาไม่ได้มาเปิดดักรถนะ
เปิดดักรถพุ่น
จะมา ฟังมาบุ่มเลยเลย
ไปไหน
เออไม่ลงไปหรอก
หนารถอ่ะ
ได้เราจะฟ้อง
รถมัน
เออ
มันบอกเลยไงเนี่ยมัน
โอ้ยขาบยาสุดปนนั่นเอาไปหน่อยโอ้วันนี้มาสามเลยครับ ไหน นี่ของไม่ครับพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์นะครับวันนี้ พี่น้องรับส้มอย่าลืมนะครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามนะครับ อย่าขำกดโฆษณาได้พี่น้องเออเบิ่งโฆษณาให้ได้ครับเป็นกำลังใจให้ครับแดดร้อนๆนี่ครับ อย่าขำโฆษณาได้พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้น้ำเนี่ยครับอย่าลืมกดติดตามน้ำด้วยครับพี่น้องเด้อหิวข้าวหิวน้ำแล้วครับเป็นนายเนาะทีมงานเนาะ เอา นะครับนั่งตุนมา <laughs> มองแกงแมงนี่นะครับ ร้อนนะครับ เราก็ต้องทำใจแหละครับ นี่ครับชีวิตคอนไว้เฮาครับ คือเพิ่นว่าแหละครับเอ้า เมียอยู่บ้านหน้าขาวปัดไข่ปอก ผัวให้งานหลังหลอกเป็นงูสิงพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ นะครับนะผู้ใดสนับสนุนขายน้ำมันว่าครับเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้อยทีมงานเท่าครับ
เดี๋ยวก็จูหามาเรียนไรวะ
เดี๋ยวไปจอยหามาเรียนไรเนาะ ถ้าว่าเบาดอกเพิ่นพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นมีกันเพิ่นเห็นอะไรเอาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ออกมาหน่อยว่าเอียงออกมาหน่อย เออ นั่นแหละ เขาขึ้นยังไงวะขึ้นไม่แรงไหม โอ้ยแดดไหมเจ้าก็ฮ้อนไข่ก็ฮ้อนด้วยกัน เอาสู้ๆ <laughs> พี่น้อง น้อยเอาล่ะมันดากมันใหญ่อยู่นะมันอาดากไปกิน
เขาเปิดดากเนาะไม่ได้ว่าเปิดดาก เฮ็ดอันซ่อมรถแล้วพาคนไปโรงพยาบาล
หอดงานนักเที่ยว
เดี๋ยวครับพี่น้อง นะครับชุมชนนี่อะไรนะครับ ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนะครับตำบลบ้านเป้านะครับกลุ่มทอผ้าฝ้าย กลุ่มทอผ้าไหมนะครับพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ ถึงมือหมอแล้วครับคุณหมอทำการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนเกือบไหมแล้วครับ ได้เกือบไหมแล้วพี่น้องวันไหนโอ้ยหวาน เกือบมันเก่าครับจิ้มเลยพ่งครับพี่น้องนี่
เกือบมันเสียทาง
สองหางอยู่เนี่ยนะนี่หางนึง หางนี่ก็ไม่อยู่
คนแบบว่าขายได้แค่กิ้งนึงวะ
สนามมันสุดเลย
อันนี้ก็ขึ้นสุดเลย
เนี่ยพาตังค์อยู่เนี่ย ความเป็นหลายๆเขา
ซิปเทือได้เลยเปลี่ยน
เออเอาเรื่องมันพวกเย็นเลยฮะว่าน้องกินอะไรเนาะ เขาก็เลยไปเอาอีรันเอาอีรัน
อุ้ยขอบคุณครับ
ผมบ่ขี้คร้านปีนเด้อ เอาไปปลูกผัก บ่ขี้คร้านปีน
โอ้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดง่ายเนาะ ผมเห็นมืออาชีพเนาะ เอาใส่แนวนั่นรวยรวยรวย เขาเดียวดิ
ยางไงจังซี่เพิ่นบ่เอาดอก เพิ่นบ่ปีนดอก
ปีนน้ำยาง
เออ ปีนตั้งแต่ยางรถกระบะ
โอ้ย พี่น้อง ปื๊ดครับ ฮ้อนบ่ฮ้อน ไอห่วยๆ เลยครับ นั่ง
ไอห่วยๆ โอ้ย แต่คนก็ซ้ำนี่แหละ ส่วนเป็นรถเองแต่ตัวสัตว์กัน
เมียนบ่ รถนี่ โอ้ย แต่ยางมันระเบิดมันอยู่ได้ติ เราถอดเกิบยางมั้ง เอา นี่
เอายังไง เอา
แม่พี่น้อง ว่าไง อ๋อ
ยางไปฮอดป้ายนั่นน่ะ ฮะ ยางไปฮอดป้ายนั่น
บ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลองถอดเกิบยางครับ เอา เงียบ โอ้ ป๊าด
เอายังไง แต่โทรศัพท์ยังสะดุดอ่ะ ก็ม่วนอ่ะ
โอ้ โอ้ พี่น้อง เอาสิไป เพื่อถอดเกิบยาง ให้ใช้เวลา 10 นาทีนะ จากท้ายรถคันนั้นไปหาท้ายรถข่อย กลับไปกลับมาให้ใช้เวลา 10 นาที
พอแล้ว
เอาบ่ ยางนี่
รอบเดียวค่อยได้ไปใส่เวลา 10 นาทีผมเนี่ย
บ่ เอาสิก็ได้ เอา รอบเดียว นี่เอา ให้ต่อจังซี่ ให้ได้ ให้เบียร์ลังหนึ่ง เอาเนี่ย เอา ให้เดียว
มานบ มานบ
เอาว่านี่ ให้เบียร์ลังหนึ่งเลย
มานบ
เอาว่าเบียร์ลังหนึ่งนี่ นั่นน่ะ
น่ะ แล้วบอกให้เจ้าย่างจาก
เนี่ย ย่างสิ ถอดเกิบเด้ ต้องย่างสิเด้เนี่ย เออ ให้ย่างต่อดิน เอาวะ เอาวะ บ่ ให้ย่างต่อดินน่ะ ได้เลย ให้เลยเนี่ย เนี่ย ฮะ
เสียวรถอีสาน
ไปนอนเจ็บดินเทมาเนาะพ่อเอ้ย
โอ้ย พี่น้อง ถอดเกิบไว้เลยครับ ฮ้อนขนาดครับ เอา ทีมงานเขาก็หิวข้าวหิวน้ำ เอาแล้วล่ะพี่น้อง พอแล้ว พออีกอึดใจเดียว แป๊บเดียวก็บ่ไกลครับ เหลืออีกประมาณ 50 กว่าโลครับ นี่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ